ก็กลางคืนของเราจะมีคาราโอเกะนะครับ มีทั้งเพลงไทยเพลงเวียดนาม และเราได้รับเกียรติจาก ทางจังหวัดฮาติงมอบเครื่องคาราโอเกะให้เราใหม่ๆเลยครับ ให้ท่าน มาชมมาดูนะครับ ขอบคุณครับ
เรื่องของอาหารเวียดนามนะครับ ซึ่งคนอยากมาท่องเที่ยว ก็เลยมามีส่วนนำเสนอในที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อให้แขกนักท่องเที่ยวก็ดี พวกเราก็ดีนะครับ ได้มาชมความหลากหลายของวัฒนธรรมอาหาร และประเพณีของ ชาว ไทยเวียดนามครับที่อยู่นครพนม ต่อไปครับขออนุญาตให้ท่านวรวิทย์ซึ่งต่อเนื่องกัน
ในนามของ คณะจัดงานพาแรงนะครับ ก็ปีนี้ได้รับมอบหมายจากจังหวัด แล้วก็ทางเทศบาลเมืองนครพนมนะฮะ มอบหมายให้สโมสรและอ้อนนครพนม จัดงานพาข้าวแรงนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้โสทุกท่านหรือเพื่อนฝูงที่มีญาติพี่น้องครับมาร่วมพาข้าวแรงที่นครพนมในวันคืนวันไหลเรือไฟที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามริมฝั่งโขงนะครับ บรรยากาศคืนวันเพ็ญนะครับท่านเห็นพระจันทร์เต็มดวงที่ริมฝั่งโขงแล้วก็ชมเรือไฟไปด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับพาข้าวแรงที่ทางสโมสรและอ้อนได้จัดเตรียมนั้นสถานที่ก็อยู่ตรงบริเวณลานตอนเบิกฟ้านะครับ หน้าบ้านผู้พิพากษา แล้วก็ได้จัดเตรียมสถานที่ แล้วก็เตรียมดำเนินการสมบูรณ์แบบ 100% นะครับจองได้ที่สโมสรและอ้อนนครพนมนะครับ แล้วก็อยู่ที่ร้านลูกตาลนะครับและร้านห้างทวียนต์แล้วก็มีร้านประพัด มีในนามของสมาชิกสโมสรทุกท่านครับรับผิดชอบครับขอบคุณครับ
ราคา
ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ แต่ต่อโต๊ะนะครับ วันนี้นะครับก็คิดว่า จวนจะหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่านครับก็จองได้นะครับขอบคุณครับ
ตลอดงานนะครับ เราได้ใช้กำลังทั้ง ตำรวจและหน่วยเกี่ยวข้องนะครับ ประมาณ700นายนะครับก็มีทั้งตชด.ตรวจคนเข้าเมืองตำรวจทางหลวงตำรวจน้ำ ตำรวจท่องเที่ยว ทหารแล้วก็ทั้งอาสาสมัครและตำรวจภูธรทั้ง19สถานีนะครับที่จะใช้ในการรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชน ของจังหวัดนครพนมแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่นะครับส่วนการรักษาความปลอดภัย ได้แบ่งรอบของการ ตั้งจุดตรวจต่างๆไว้3รอบนะครับรอบนอกสุดก็คือเป็นรอบของทางสภ.ต่างๆครับที่จะตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อ ดูแลพี่น้องประชาชนเข้ามาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำเส้นทางนะการแนะนำรายการอะไรต่างๆที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนที่ท่านรับฟังอยู่ขณะนี้ว่าถ้าท่านมีปัญหาที่จะ ซักถามข้าราชการตำรวจนะในการเข้ามาในยังงานก็ตามขอให้ท่านใช้ หมายเลข 191 ให้เป็นประโยชน์นะอาจจะเป็นเส้นทางว่าทางไหนที่จะสะดวกในการที่จะเข้ามาชมงานนะก็เราจะตั้งจุดตรวจรอบแรกชุดแรก รอบนอกนะส่วนรอบกลางนะครับ รอบกลางนี่ก็จะมีจุดตรวจจุดสกัดเส้นทางที่เข้ามาในพื้นที่ของในเขตเทศบาลทั้งเขตของ พื้นที่เข้ามาทาง ท่าพนมนะครับทั้งเข้ามาในจังหวัดจากจังหวัดสกลนครและเข้ามาทางจังหวัดทั้งท่าอุเทนนะเพราะฉะนั้นก็ ขอให้พี่น้องใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะส่วนรอบในนะครับเราจะมีศูนย์ปฏิบัติการตามจุดต่างๆนะครับซึ่งในงานนี้ก็จะมี ผู้กำกับสภ.เมืองนะครับเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะจัดกำลังนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่า ข้าราชการตำรวจเรากับพร้อมกับหน่วยข้างเคียงที่เราได้สนธิกำลังกันนะก็จะอำนวยความสะดวกท่านได้เต็มที่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเรายังตระหนักถึง วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมนะคะก็คือพิธีลอยเรือไฟโบราณนะคะซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับชุมชน ของชาวนครพนมเนี่ย7ชุมชน7วัดนะคะที่จะมาจัด เรือไฟโบราณ7วันประจำวันเกิดนะคะวันอาทิตย์ถึงวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ7ลำที่บริเวณลานจันทร์สองล่านะคะในวันที่ 8 ตุลาคม 2557 นี้เท่านั้นคือเวลาช่วงเวลา 16 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาขอเชิญชวนพี่น้องชาวนครพนมแล้วเราก็จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะให้มาร่วม ลอยเคราะห์ลอยโศกนะคะเราจะมีกระทงน้อยนะคะที่จะ ตัดเล็บตัดผมของท่านเนี่ยไปไว้ในเรือใหญ่ซึ่งตามประจำวันเกิดนะคะใครเกิดวันจันทร์ก็ไปใส่วันจันทร์ใครเกิดวันอาทิตย์ก็ไปใส่วันอาทิตย์นะคะแล้วก็จะมีพิธีลอยเคราะห์ลอยโศกพร้อมกันก่อนที่จะไหลเรือไฟลงแม่น้ำโขงนะคะ
ครับผมขออนุญาตสั้นๆนะฮะเอาเฉพาะเรื่องใหม่ๆที่มีขึ้นมาในปีนี้ เรื่องนี้เป็นการดำริของท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม ซึ่งท่านพาคณะผู้บริหารเนี่ยไปดูงานที่ประเทศจีนที่ลี่เจียงนะเราได้เห็นว่าทางที่เมืองลี่เจียงเนี่ยเขาใช้ ธรรมชาติมาเป็นฉากมีภูเขามังกรหยกของเขาเป็นฉากนะฮะแล้วก็สร้างเวทีแล้วก็เอาศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยในท้องถิ่นนี่มาแสดงนะยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับเราก็ดูแล้วนครพนมเราก็ไม่น่าเราลงทุนน้อยด้วยนะครับเพราะว่ามีวิวเขาเรียบร้อยมีแม่น้ำโขงเสร็จมีอัฒจันทร์เสร็จเราก็เพียงแต่ทำเวทีขึ้นมาแล้วก็ประมวลในเรื่องของ วัฒนธรรมตำนาน ประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนมมาเป็นการจัดแสดงแสงสีเสียงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่นะฮะทราบว่าเคยจัดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะฮะอันนั้นเราจ้างทาง organize มาดำเนินการ แต่ปีนี้ทางนครพนมของเราดำเนินการกันเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของเรือไฟวิทยาศาสตร์นะครับ ทุกปีเราจะมีแต่เรือไฟของจังหวัดวันปกติธรรมดาเนี่ยหนึ่งลำไหลไปไหลมา แต่ว่าปีนี้เราได้เพิ่มเรือไฟวิทยาศาสตร์เข้ามาอีก เรือไฟวิทยาศาสตร์นี่สามารถวิ่งได้ทุกวันนะฮะ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่บริเวณท่าเรือนะครับ คงจะเสร็จภายใน 2-3 วันนี้นะครับ เรือไฟวิทยาศาสตร์ก็จะมีความแตกต่างจากเรือไฟทั่วไป นะฮะ แต่ก็จะมาเป็นเสริมในเรื่องของเรือไฟ ของเรานะครับในเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวริมโขงนะครับ จังหวัดได้มีการจัดซื้อในเรื่องของรถรางนำเที่ยวนะครับจำนวน 4 คันนะครับ ส่งมอบภายในวันพรุ่งนี้เนี่ย2 คัน แล้วก็มารวมกับของเทศบาลอีก 2 คันนะครับ เราจะส่งเสริมในเรื่องของรถรางนำเที่ยวนะครับ ริมโขงโดยมีสถานีต่างๆในทั้งหมด 14 สถานี แต่ว่าจะมีสถานีจอดเนี่ย5 สถานีนะครับ ก็คือสถานีบริเวณสวนเทิดพระเกียรติท้ายเมืองนะครับ เป็นสถานีที่ 1 เป็นจุดจอด แล้วก็สถานีจุดจอดที่ 2 ก็บริเวณหน้าวัดมหาธาตุ สถานีที่ 3 ก็ที่นี่แหละครับนะฮะตลาดอินโดจีน สถานีที่ 4 ก็พิพิธภัณฑ์จวนเก่า สถานีที่ 5 ก็ วัดนักบุญอันนานะครับ ซึ่งตรงจุดนั้นนะเราจะมีวิธีเปิด รถรางนำเที่ยวเนี่ยในวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับ เวลา 16.00 น. เป็นเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับ ก็จะได้เรียนเชิญทางด้านหัวหน้าส่วนทางสื่อมวลชน แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ เนื่องจากมีจำนวนจำกัดนะฮะ เพราะงั้นเราก็จะเป็นเที่ยวปฐมฤกษ์แล้วก็นั่ง ผ่านในเรื่องของ จุดสถานีต่างๆ พร้อมกับมีการอธิบาย เวลาจริงๆที่จะใช้สำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเราจะจัดให้มีเป็นประจำทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 29 กันยาไปจนถึงวันที่ 4 มกรานะฮะ เวลาจริงๆใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าในส่วนของวันที่เป็นปฐมฤกษ์นี่เราคาดว่าใช้เวลาประมาณสัก 30 หรือ 40 นาทีนะฮะใน 5 สถานีนี้นะครับ ก็สุดท้ายจริงๆคือจังหวัดก็ได้จัดทำในเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นหนังสือสุขที่สุดแอดนครพนมนะครับ 13579 ในนี้ก็จะเป็นการอธิบายง่ายๆสำหรับคนที่จะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดนครพนมว่านครพนมมีอะไรดีนะฮะ
คือขอเก็บตกฮะก็คือวันที่8นะครับเวลา 8 นาฬิกาลำบูชาพระธาตุพนมนะฮะอย่าลืมนะครับ สาวงาม500นะครับ500 คนนะครับลำนะครับแล้วก็วันที่8นะฮะวันที่8เวลา 13.30 น.พิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์นะครับ อัญเชิญไฟพระฤกษ์เพื่อร่วม ในพิธีทางศาสนาก่อนปล่อยเรือไฟก็จะมีการ ขบวนแห่เรือไฟบกด้วยนะครับก็ขออนุญาตเรียนเป็นการเพิ่มเติมครับท่านครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพการจัดงานไหลเรือไฟ ทั้ง ท่านที่เป็นข้าราชการหัวหน้าส่วน หรือเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ พนักงาน ของรัฐทุกคน ของท้องถิ่นทุกท่าน พี่น้องประชาชนทุกคนรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ ตั้งใจนะครับช่วยกัน ทั้งระดมความคิด ทั้ง ร่วมกันวางแผน ร่วมกันรับผิดชอบแบ่งหน้าที่กันทำวันนี้ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งก็คือการ Big Cleaning Day นะครับ ซึ่งได้ช่วยกรุณามาตั้งแต่เช้า ต้องขอขอบคุณไปยังหน่วยส่วนราชการนะครับ ทั้งกองทัพบกโดยจังหวัดทหารบกนครพนม กองทัพเรือโดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เทศบาลเมืองนครพนม ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นที่เข้ามาร่วมนะครับ ต้องขอขอบคุณ ไปอย่างทุกท่าน และที่สำคัญครับพี่น้องประชาชนทุกคน ทั้งในเขตเทศบาลและที่อยู่รอบทุกท้องถิ่นนะครับ ช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดี ดูแลเรื่องปัญหาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เก็บขยะนะครับ ช่วยกันวางถังจัดหาถังนะครับ ถ้าลำพังจะรอเทศบาลอาจจะไม่เพียงพอกับไม่ทันเวลาช่วยกันทำหน้าที่ ในฐานะเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่ออะไรครับ เพื่อชื่อเสียงของจังหวัดนครพนม ในการเป็นเมืองท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขง และเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทย รักษาแชมป์ให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับกราบขอบพระคุณครับ ขอเวลา 5 นาทีนะครับ เตรียมสถานที่ที่จัดอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะครับ คุณครูเทศบาล
ครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟนะครับ
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ทาง
เรียนเชิญนะครับ
จังหวัดนครพนมร่วมกับเทศบาลเมืองนครพนมครับได้จัดงานวัน
จากโรงเรียนนครพนมนะครับเรียนเชิญเลยครับ
Cleaning Day นะครับคือเก็บกวาดบ้านเมืองให้สะอาดนะครับใครมาเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟก็จะได้
และ ที่มาร่วมในกิจกรรมที่เก่งเดียนะครับหัวหน้าส่วนราชการขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เห็นบ้านเมืองของเราสะอาดน่าอยู่น่าอาศัยสมกับเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดของประเทศไทยละครับ
ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควร
ตัวแทนพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนครพนม กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day จังหวัดนครพนมประจำปี 2557 ในวันนี้ นครพนมเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่ล้ำค่างดงาม มีพระธาตุพนมและพระธาตุบริวารประจำวันเกิด ที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน และมีงานประเพณีที่สำคัญคืองานประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งในห้วงเทศกาลออกพรรษาของทุกปี โดยปีนี้จังหวัดนครพนมจัดขึ้นพร้อมกับงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 ตุลาคม ณ ศาลากลางจังหวัดนครพนมและริมแม่น้ำโขง งานมหกรรมไหลเรือไฟและงานผาข้าวแลงวันที่ 8 ตุลาคม นี้ เป็นเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ประเทศลาวตลอดจนนักท่องเที่ยว จะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวจังหวัดนครพนมเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจ ในจังหวัดนครพนมให้ดียิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยว และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือน เทศบาลเมืองนครพนมจึงได้ร่วมกับจังหวัดนครพนม ภาคราชการ ภาคเอกชน องค์กรกลุ่มการกุศลต่างๆ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันที่ 26 กันยายนนี้ทางมาทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมต่อไปครับกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนะครับท่านนิวัฒน์เจวยปัญญา ท่าน พี่น้องนะครับ เพื่อนร่วมงานของ จังหวัดนครพนมทุกท่านนะครับตั้งแต่ภาคราชการ ตั้งแต่ผู้การจังหวัดทหารบก ผู้การนรข.ผู้การตำรวจภูธรนะครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดทั้งสองท่าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่มาในวันนี้ ทุกท่านท่านหัวหน้าหน่วยงานและวิสาหกิจ พี่น้องประชาชนทุกคนถือว่าเป็นผู้ร่วมจัดงานประเพณีไหลเรือไฟ ทุกท่านนะครับ ทุกตำแหน่งทุกคนผมต้องกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพ ที่วันนี้พวกเราได้แสดงออกถึงความเสียสละในการที่จะจัดให้จังหวัดนครพนม เป็นจังหวัดที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ได้อย่างสมบูรณ์นะครับทั้งในเรื่องของความประทับใจที่เรามีต้นทุนทางธรรมชาติอยู่แล้วคือแม่น้ำโขงมีทิวทัศน์ทิวเขาฝั่งลาวนะครับทิวเขาลาวทิวทัศน์ไทยนะครับแล้วก็ความเป็นเมืองนครพนมเมืองที่มีความสุขมีชื่อเสียงมีอัตลักษณ์ที่งดงามมีการสืบสานวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งนะครับมีองค์พระธาตุพนมที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนมากันอย่างเนืองแน่นและวันนี้เรามีการสืบสานตำนานประเพณีไหลเรือไฟกันมาซึ่งทำกันมาทุกปีโดยตลอดนะครับแล้วก็พัฒนาการอย่างยิ่งใหญ่มาโดยตลอดปีนี้ ก็มีการถ่ายทอดสดได้รับทราบกันแล้วนะครับก็จะมี กิจกรรมหลายเรื่องที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาผมจึงขอ วิงวอนขอร้องว่าเรื่องการรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยการดูแลเรื่องการจราจรนะครับการมีวินัยในการใช้ยวดยานพาหนะและการเดินถนนนะครับการตั้งสิ่งของที่ไม่ลุกล้ำนะครับ พื้นที่ส่วนรวมนั้นขอให้เราช่วยกันดูแลตรงนี้ด้วยเพราะนี่คือชื่อเสียงและนี่คือสิ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยว ของนครพนมนะครับไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรพัฒนามากมายนอกจากความยิ้มแย้มแจ่มใสความเป็นผู้มีมิตรไมตรีการเป็นเจ้าภาพที่ดีการให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวช่วยกันทำให้